ใช่มีอีเวนต์ล่าสุดไปแต่ไม่ไม่ได้มีพี่นักข่าวก็เลยไม่ได้สับ
เออ เออ
ครับผมใช่แล้วช่วงนี้ก็บินบ่อยด้วยแล้วก็อยู่ต่างประเทศบ่อย
เออนั่นแหละประเด็นสำคัญ
ครับผมแล้วก็ทำงาน ทำงานรับบ่อย
งานรับบ่อยมีมีงานรับด้วย
ใช่ครับ มีงานรับก็พวกงานเพลงอะไรพวกนี้แหละครับผมที่มันอาจจะยังบอกไม่ได้ตอนนี้
เออเออ แต่ก็เองก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมมีงานแฟนมีต
อ่าใช่ครับผมเพิ่งกลับไปงานเทศกาลหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นมาเทศกาลดอกไม้ไฟครับ
เป็นไงบ้างกับการไปญี่ปุ่นครั้งนี้กลับเราไปบ่อยมาก
ดีครับ happy มาก happy มากคือพี่ๆทุกคนก็คือให้การตอบรับดีอยู่แล้วพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นดีอยู่แล้วพี่ชานซองที่เรามีโอกาสได้ไปขึ้น stage ร่วมกันก็ดีใจมาก happy มากพี่เขาน่ารักมากครับผมทุกอย่าง happy มาก
อย่างอย่างปีนี้มีโอกาสไปกี่เมืองอ่ะที่ไปญี่ปุ่นครั้งนี้
เออรอบนี้เมืองเดียว
ไปเมืองเดียว
รอบนี้โตเกียวอย่างเดียว
ที่โตเกียวที่เดียวกี่
ใช่แต่ว่าแต่ว่าหลายฮอครับ
เอ่อหลายห้อง
ใช่ครับผมก็อย่างวันที่สิบเอ้ยใช่ไหมสิบเราผมเล่นสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าฮะ
วันที่สิบผมก็เล่นที่เอ่อ จำชื่อสนามไม่ได้แต่เป็นสนามเหมือนเป็นสนามเบสบอลสนามบอลสักอย่างหนึ่งแล้วที่สองเป็น
อ่าฮะ
เอ่อเป็นเหมือนงาน festival ครับผมส่วนวันที่สามเป็น feel งาน fan meet แล้วกัน
เออ
ใช่ก็จัดใน hall อะไรอย่างเงี้ย ก็สามที่
เอองานรูปแบบงานมันก็หลากหลายมากเลยนะเหมือนไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ แล้วฐานพี่ๆหลายๆคนสำหรับงานเทศกาลดอกไม้ไฟเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ใช่แฟนคลับเรา ด้วยครับเพราะว่าพี่ๆหลายคนเขาก็ซื้อบัตรเข้าไปเพื่อไปดูดอกไม้ไฟกัน
อ่าฮะ
ใช่เราก็จะค่อนข้างเกรงนิดนึงแต่ก็ดีเราก็จะได้เอาเพลงของเราเนี่ยไปให้ติดหูพี่ๆเขาบ้าง
ได้ได้ยินเสียงเชียร์ไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินน่ารักน่ารักคือพี่ๆเขาไปรอเชียร์กันแบบเร็วมากดอกไม้ไฟเริ่มทุ่มหนึ่งนะครับแต่พี่เขาไปรอเชียร์เราตั้งแต่แบบสามโมงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
งั้นก็ถ้าถึงโอกาสได้ดูดอกไม้ไฟด้วย
ใช่ครับก็มีโอกาสได้ดูด้วย
เออบรรยากาศเป็นไงฮะเทศกาลดอกไม้ไฟที่มันสำคัญมาก
ดีครับดีคือมันเราเราไม่เคยได้ดูไงครับผมแบบเขาเล่นใหญ่แบบเทศกาลก็คือเทศกาลจริงๆครับยิงพลุชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็นั่งดูพลุไปเลยชั่วโมงหนึ่ง
เออ โอ้ชั่วโมงเลย
ชั่วโมงหนึ่งครับ
จริงๆมีโอกาสได้เที่ยวพักผ่อนไปการกับการที่ญี่ปุ่นครั้งนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นการแวะมากกว่าเลยนะครับผมก็จะมีแวะไปเที่ยวแบบ hang out บ้างหรือว่าดูพลุบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแบบแซมๆช่วงเวลาที่ว่าง
อืม
จากทำงานครับผม
มีโอกาสได้ช้อปปิ้งไหมครับ
มีครับมีก็เหมือนกันนั่นแหละครับผมก็ช้อปปิ้งเสร็จก็เดินไป
นี่เหรอ
hang out เดินไปกินข้าวอะไรกันต่อ
ครับวันนี้ส่วนใหญ่ซื้ออะไรกลับมาติดไม้ติดมือกลับมา
เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยแล้วแหละครับเดี๋ยวนี้เอาจริงๆเพราะว่าเราไปบ่อย
อ่า
<laughs> ช่วงแรกๆก็อาจจะมีติดไม้ติดมือกลับมาบ้างแต่พอช่วงหลังๆเนี้ยเราก็อาจจะได้กลับมาแบบสักตัวนึงสองตัวอะไรเงี้ยไม่ไม่เกินนี้
ไม่ได้ซื้อเยอะ
ใช่ครับแต่ไปบ่อย
แต่เดี๋ยวก็จะไปฮ่องกงอีก
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สิพรุ่งนี้
เออ พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้แล้วไปอีกแล้วครับผมก็ไม่ได้อยู่ไทยอีกแล้วผมไปงาน fan meeting ที่ฮ่องกงครับ
ไปฮ่องกงครั้งที่เท่าไหร่ในกับงาน fan meeting ที่แล้ว
สองครับสองครั้งที่สองแล้ว
เป็นไงบ้างฮะกับจะต้องการกลับมาเตรียม
ครั้งแรกครั้งแรกดีครั้งแรกดี happy มากเหมือนเดิมเลยครับผมทุกคนน่ารักให้การตอบรับดี คอยเชียร์ตลอดครับผมแต่ครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นแบบครั้งแรก
เขา boost boost energy เราตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมเขา เขาคงกลัวกลัวเราเบื่อกลัวหรือกลัวเราแบบเก่งมั้งครับ
เออ
ใช่เขาแบบคอยเชียร์คอยอะไรเราบนเวที
แล้วครั้งนี้เราเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้ครับ
ก็จริงๆจริงๆมีเตรียมแต่ไม่ทัน
ฮะ
ไม่ทันครับลิขสิทธิ์ไม่ทัน
อ๋อ
ใช่ครับจริงๆมีเตรียมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออเออ
ลิขสิทธิ์ไม่ทันครับ
เออ การการจะไปร้องกี่เพลงวันนี้
อ่าประมาณ ห้าถึงหกเพลงแล้วกันก็ประมาณ fan meeting ของหลายๆประเทศนั่นแหละครับ
เยอะนะเนี่ย เออ เพราะปกติ fan meeting ก็มันเขาไม่ร้องเพลงเยอะขนาดนี้
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น talk อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเรา
เออใช่
talk ไม่เก่ง
เออ
<laughs> ก็เลยเออเพิ่มเพลงเข้าไปแล้วกัน
เออ
ครับ
แต่แต่มันก็มีการเล่นเกมด้วยนะกับแฟนคลับที่มีการ
ใช่ใช่ใช่ก็จะมี
fan meeting
interact กันระหว่างเอ่อตัวศิลปินกับตัวแฟนคลับก็ดีครับผมก็เราไม่ค่อยได้มาเล่นเกมอะไรอย่างนี้กับพี่ๆ inter fan อยู่แล้วด้วยไงครับผมพอมีโอกาสได้ไปก็เออไปทำกิจกรรมร่วมกันหน่อย
เวลาเวลาไปไป fan meet ต่างประเทศอย่างเงี้ยเวลาเกมบนเวทีแล้วเขามาเล่นมันคล้ายๆบ้านเราไหมครับหรือมันแตกต่าง
อืมผมว่าเขาจะมีความเขินมากกว่านะครับ
อืม
อาจจะด้วยความที่เราเราเป็นต่างชาติสำหรับเขาไงครับก็เหมือนกับ feel feel เหมือนไอดอลเกาหลีมาไทยแล้วแบบคนไทยมีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะมีความเขินมากกว่าแบบคนเกาหลีเล่นด้วยกันเอง
แต่งานก็ไม่ไม่งานของเราก็คือต่อเนื่องมากเลยนะไม่แทบไม่มีวันหยุดเลยถ้าไล่ดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ครับผมก็
แล้ว พอกลับมา
ก็ ใช่ครับกลับมาก็คอนเสิร์ต fan fan con ต่อเลย
ก็มี เทวโพ เออ
เอาเวลาไหนซ้อมเนี่ย
เออนั่นแหละที่จะถ่ายมันมีเวลาซ้อมไหมกับเพื่อนๆนะครับการไปทีคอนเสิร์ต
ก็จริงๆเราก็ไปไปเอาเขาเรียกไปไปรับไปรับสารมาแล้วแล้วกันไปรับสารไปรับ blocking ของโชว์ของเรามาเกือบจะทั้งหมดแล้วแหละก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่โชว์หรอกเราก็แค่อาจจะต้องดูเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าเราจะได้เป๊ะเราจะได้เป๊ะครับ
อย่างอย่างความแก๊งที่เราแก๊งอะไรนะเราแก๊งแก๊งออม
อ้อมทารก ใช่
มาจากไหนครับไอ้ฉายาเนี่ย
ยะตั้งมาน่าจะยะดาตั้ง
เรื่องหาตัง
ใช่เหมือนกับว่าเขามีอะไรในแก๊งชลาลายหรืออะไร
อ่าใช่
ที่มีพี่ก้าวมี พีคเหรอแล้วก็มีพี่อุ้ม สามคนแล้วของเราเป็น เออเป็นมิ้นท์เป็นยาดาแล้วก็เป็นผม และสามคนก็คือไม่ค่อยพูด
อ่าก็เลยเป็นอ่อม
ง่วง
อ๋อ
เขาจะมีอะไรครับมี นะมีเงียบเหรอครับ
อ่า
เงียบง่วง
อ่า
งีบ
อ่า
ไม่เถียง ใช่แล้วผมแล้วผมได้เป็นงีบด้วยไงผมก็เลยโอเค
อ่า
ดีก็จริงไม่งีบ
อ่ะแล้วแก๊งเราใช้วิธีสื่อสารยังไงถ้าอย่างนั้นเราต่างต่างเงียบ
จริงๆก็คุยกันแหละครับผมจริงๆจะให้พวกเรามี energy ก็มีได้แหละแต่แค่ไลฟ์สไตล์เรามันอาจจะแบบดู
อ่า
slow life อะไรอย่างเงี้ย
อันที่สุดท้ายเรื่องคอนเสิร์ตโชว์รูมเนี่ย เพลงมันจะเป็นยังไงครับเราจะมัน
โอ้ หลายแนวครับเรียกได้ว่าหลายแนวหลากหลายแนวมากมีทั้ง
เออ
โชว์เดียวก็จะเป็นเหมือน represent ความเป็นตัวตนของแต่ละคนเนาะแล้วก็มีโชว์คู่ก็มีโชว์กลุ่ม
อ่าฮะ
ที่ผมพูดไปตะกี้ก็มีโชว์ห้าคนหญิงชายก็มีโชว์สิบคนรวมชายหญิงก็มี
เออ
ครับผมเรียกได้ว่าจุใจแน่นอน
เออ blocking กันยังไงก่อน
นั่นสิครับ
<laughs>
ไม่รู้จะขี่คอบนเวทีหรือเปล่า
เออ
ใช่จะมีที่เดินกันหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวลองดูกันครับ
เมื่อวานเรามีมาได้รับรางวัลด้วย
อ๋อใช่ครับผม Lifestyle Asia นะครับผมก็ขอบคุณ Lifestyle Asia มากนะครับผมที่เล็งเห็นให้เราเป็นหนึ่งในไอคอนละกัน ห้าสิบ ไอคอนนะครับผมก็ขอบคุณ Lifestyle Asia มากๆครับผมเป็นเกียรติมากๆจริงๆครับ
แล้ววันนี้รางวัลนี้มันเป็นยังไงอะครับ
ก็เหมือนให้กับเอ่ออินฟลูเอนเซอร์หรือว่าไอคอนในแต่ละสาขาละกันก็จะมีหมวด
อ่า
artist ก็มีหมวดเอ่อศิลปินดาราก็มีหมวดสปอร์ตก็มีคือมีหลากหลายหมวดมากเลยครับเมื่อวานเขาก็รวมมาทั้งหมดห้าสิบคน ใช่
แล้วอย่างของอัพได้ในหมวดของศิลปินดารา
อ่าเป็นศิลปินดาราครับผมใช่ก็เป็น feel เหมือนอินฟลูเอนเซอร์อะไรราวๆนั้น ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะถามเลยครับ
อ่าล่าสุดเนี่ยค่ะเมื่อวานจากการเมื่อวานเนาะเคมีกับโบเนี่ยเขายังไงแฟนๆก็แบบ
พี่โบเหรอครับ ทำไมครับมีคนจิ้นเนี่ยครับ
เออมีเคมีเคมีใจบางอย่างเกิดขึ้น
ก็ขอบคุณละกันขอบคุณขอบคุณ
กับพี่สาว
พี่สาวถาม
happy ก็พี่พี่โบก็เป็นพี่ที่น่ารัก น่ารักมากๆคนหนึ่งครับผม happy happy เวลาอยู่ด้วยครับ
โอเคนะถ้าอย่างนั้นอ่ะอ่ะโอเคค่ะครับขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ฝากงาน
ค่ะ
มากครับ
ซะหน่อยก็ได้ฝากซะหน่อยว่างานเราเยอะแต่ก็ยังรับได้อยู่ยังไง
โอเคได้ครับผมก็ฝากนะครับผม ยังยังยังพอได้ยังรับได้ก็ติดต่อกันมาก่อนนะครับผม
แน่ใจเหรอ
ไม่เลือกงานก็ไม่ยากจน ไปเจอกันครับ